สวีดาสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับผม MON HUNT วีสุดขีดเนี่ยมันมีแค่4ภาคนะครับผมภาค5ยังไม่มานะไม่รู้มาปีไหนผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันโหวตว่าอยากฟังเรื่องอะไรกันผลสรุปก็คือฮันนิบาลนะครับได้ไลค์เยอะที่สุดหนังเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งที่โตมากับสงครามผ่านเรื่องเลวร้ายมาเยอะพ่อกับแม่ก็โดนฆ่าแถมน้องสาวก็ยังโดนฆ่ามีหนำซ้ำยังโดนจับกินพอโตมาฮันนิบาลเนี่ยก็เลยไปตามแก้แค้นพวกที่มันฆ่าน้องสาวของเขาเรื่องราวในหนังจะเป็นยังไงติดตามรับฟังได้ในฮันนิบาลตำนานอำมหิตไม่เงียบเริ่มเรื่องมาที่เด็ก2คนคนผมดำมีชื่อว่าฮันนิบาลส่วนผมทองก็คือน้องสาวมีชื่อว่ามิชาทั้งคู่เนี่ยอยู่ในครอบครัวที่มีฐานะด้านหลังนั่นก็คือคฤหาสน์ที่สองพี่น้องอาศัยอยู่แต่ความสุขสบายนั้นก็ได้จบลงเพราะว่าในพื้นที่แถวนั้นมันกำลังเกิดสงครามครอบครัวนี้เลยต้องรีบย้ายออกในขณะที่กำลังขนของอยู่แม่ของฮันนิบาลก็กำลังจะไปหยิบจดหมายแต่พ่อก็บอกว่าไม่ต้องขนอะไรไปอีกแล้วคุณแม่ก็เลยไม่ได้หยิบจดหมายนั้นมาด้วยแต่ฮันนิบาลเนี่ยก็เห็นนะครับและก็สงสัยว่าในจดหมายนั้นมันจะต้องมีอะไรแน่ๆทั้งครอบครัวก็ย้ายไปอยู่บ้านพักกลางป่าเพราะว่ามันปลอดภัยที่สุดส่วนทหารที่อยู่ด้านนอกก็กำลังรบกันอยู่และไม่มีทีท่าว่าจะสงบลงฮันนิบาลระหว่างที่อยู่ในป่าเนี่ยพ่อของเขาก็จะคอยสอนเรื่องราวต่างๆทั้งการเดินป่าการดูเข็มทิศและก็การใช้วิทยุทั้งครอบครัวเนี่ยก็กำลังมีความสุขกันเลยนะครับแต่สักพักก็มีรถถังของรัสเซียขับเข้ามาในบริเวณบ้านแต่พวกทหารเนี่ยมันก็มาดีนะครับมาขอแค่น้ำแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยพวกมันก็เลยขอให้คนในบ้านเนี่ยยกเว้นเด็กออกมายืนด้านนอกฮันนิบาลกับน้องสาวก็ยืนดูพ่อแม่ด้วยความเป็นห่วงจู่ๆก็มีเครื่องบินรบบินผ่านมาและการปะทะกันก็ได้เกิดขึ้นจากเหตุการณ์เมื่อกี้ทำให้พ่อแม่และญาติพี่น้องของฮันนิบาลตายหมดเลยนะครับในเวลาเดียวกันนั้นพวกทหารด้านนอกก็กำลังรบกันอยู่เช่นเดิมเมื่อพ่อแม่ตายไปฮันนิบาลเนี่ยก็เลยต้องรับภาระเป็นคนเลี้ยงดูน้องในสงครามเนี่ยมันจะมีทหารที่ดีกับไม่ดีด้วยนะครับทหารที่ไม่ดีเนี่ยพวกมันก็จะชอบทำร้ายประชาชนและก็ปล้นทรัพย์สินบังเอิญพวกทหารไม่ดีมันก็ขับรถผ่านบ้านของฮันนิบาลแถมตอนนี้พวกมันก็กำลังถูกตามล่าตัวพวกมันจึงบุกเข้าไปในบ้านของฮันนิบาลเพื่อขอซ่อนตัวพวกมันก็จับฮันนิบาลกับน้องสาวเนี่ยล่ามโซ่เอาไว้และหนึ่งในพวกมันก็ขโมยกำไลข้อมือของมิชาไปด้วยฮันนิบาลเนี่ยจะเอาคืนก็เอาคืนไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นแค่เด็กจนเวลาผ่านไปเรื่อยๆฮันนิบาลกับน้องสาวก็มีแค่เศษอาหารที่พอจะประทังความหิวได้ส่วนพวกทหารเนี่ยมันก็หิวเหมือนกันนะครับพวกมันก็กินทุกอย่างที่หามาได้แม้กระทั่งนกดิบๆพวกมันก็กิน หัวหน้าทหารเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าถ้าพวกเราไม่กินพวกเราก็จะตายจากนั้นพวกมันก็มองไปที่ฮันนิบาลกับน้องสาวฮันนิบาลเนี่ยก็รู้ชะตากรรมนะครับว่าตัวเองกับน้องสาวจะต้องโดนกินแน่ๆแต่หนังก็ตัดฉากไปเลยเราก็เลยไม่รู้ชะตากรรมของสองพี่น้องว่าจะเป็นหรือจะตายเวลาในหนังเนี่ยก็ผ่านไปจนถึง8ปีฮันนิบาลยังไม่ตายนะครับแถมโตเป็นหนุ่มหล่อซะด้วยตอนนี้เขาได้กลับมาอยู่ในปราสาทบ้านเก่าของตัวเองแต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นที่คุมขังเชลยทางสงครามไปซะแล้วฮันนิบาลตอนอยู่ในนี้พี่แกไม่คุยกับใครเลยนะครับเงียบสนิทมันจึงทำให้ผู้คุมของที่นี่ชอบมาแกล้งฮันนิบาลนะครับเพราะเห็นเขาเป็นคนเงียบๆแต่ฮันนิบาลก็จะเอาคืนพวกนั้นได้เสมอหัวหน้าใหญ่ของที่นี่ก็เลยเรียกฮันนิบาลเนี่ยไปคุยถ้าเกิดว่านายจะอยู่ที่นี่นายต้องทำตัวดีๆนะฉันรู้ว่าที่นี่เคยเป็นบ้านเก่าของแกแต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่ในทุกครั้งที่ฮันนิบาลนอนหลับเขามักจะฝันร้ายอยู่เสมอเขาจะฝันเห็นพวกทหารที่มันเคยทำร้ายเขากับน้องสาวในวัยเด็กเวลาที่ฮันนิบาลฝันร้ายพี่แกจะชอบโวยวายนะครับผู้คุมก็เลยเอาฮันนิบาลเนี่ยไปขังเดี่ยวด้วยความที่ฮันนิบาลโดนจับมาขังในนี้บ่อยแล้วพี่แกก็เลยได้แอบขุดทางหนีเอาไว้จนมันสามารถคลานหนีออกไปได้แต่ก่อนที่ฮันนิบาลจะหนีเขาก็กลับไปในห้องของแม่เพื่อไปเอาจดหมายที่เขาเคยเห็นในตอนเด็กจากนั้นฮันนิบาลก็ได้หนีออกมาจากสถานที่กักกันได้สำเร็จฮันนิบาลเดินทางโดยการแอบขึ้นรถไฟและเดินทางไปตามที่อยู่ในจดหมายของแม่เขาในจดหมายมันก็จะมีรูปลุงกับป้าของฮันนิบาลอยู่ด้วยนะครับและในที่สุดฮันนิบาลก็ไปถึงบ้านของป้าเขาจนได้ตอนแรกเนี่ยก็เกือบโดนไล่แล้วนะครับแต่ฮันนิบาลก็โชว์รูปในจดหมายให้ป้าดูป้าของฮันนิบาลเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นนะครับเธอมีชื่อว่ามิราสกิคุณป้าก็บอกกับพระเอกว่าลุงของเธอน่ะตายไป1 ปีกว่าแล้วฉันเสียใจด้วยนะตอนนี้ตระกูลของเราเหลือเราแค่2 คนแล้วและก็ตามเคยครับเวลาที่ฮันนิบาลหลับพี่แกก็จะฝันร้ายถึงน้องสาวแต่ในคืนนี้คุณป้าเนี่ยก็เข้ามาปลอบเอาไว้ทั้งสองคนเคยเสียคนรักจากเหตุการณ์ร้ายๆมาเหมือนกันป้ากับหลานเนี่ยเลยเข้าใจกันดีในตอนเช้าคุณป้าก็จะชอบมานั่งตัดแต่งดอกไม้อยู่ด้านล่างฮันนิบาลเลยอยากจะช่วยแต่บังเอิญพี่แกก็หันไปเห็นหม้อน้ำที่กำลังร้อนอยู่ความทรงจำในวัยเด็กมันก็เลยกลับมาภาพในหัวเนี่ยก็คือน้องสาวที่กำลังโดนต้มอยู่ในหม้อร้อนๆนะครับและด้วยความใจลอยนี้ฮันนิบาลก็เลยโดนมีดบาดคุณป้าก็เลยทำแผลให้เย็บให้กันแบบสดๆเลยนะครับแต่ดูจากสีหน้าแล้วฮันนิบาลเนี่ยคงไม่เจ็บแต่ว่ามีความสุขด้วยความที่คุณป้าเนี่ยเธอเป็นคนญี่ปุ่นบางวันเธอก็จะทำการไหว้บรรพบุรุษของเธอที่เป็นซามูไร ฮันนิบาลพอมาเห็นก็เลยสนใจนะครับคุณป้าก็เลยเล่าประวัติความเป็นมาต่างๆให้ฮันนิบาลฟังจากนั้นคุณป้าก็เริ่มสอนวิชาดาบให้กับฮันนิบาลแรกๆเนี่ยก็สู้คุณป้าไม่ได้นะครับแต่หลังๆมาฮันนิบาลก็ฝึกไปเรื่อยๆจนฝีมือเก่งเท่าป้าแล้วนะครับป้ากับหลานก็อยู่ด้วยกันมานานมากจนคุณป้าก็เริ่มอายุมากขึ้นส่วนฮันนิบาลเนี่ยก็เป็นหนุ่มมากขึ้นในขณะที่ทั้งสองไปจ่ายตลาดด้วยกันก็มีพ่อค้าคนหนึ่งมันมาลวนลามคุณป้าฮันนิบาลก็ทนไม่ไหวและก็เล่นงานมันทันทีแต่ก็ไม่มีใครตายนะครับเพราะว่าตำรวจเข้ามาห้ามไว้ได้ทันถึงเรื่องจะจบที่ตำรวจแล้วแต่พระเอกไม่ยอมจบด้วยพี่แกก็กลับมาบ้านและเตรียมดาบซามูไรรอเลยนะครับพ่อค้าคนนั้นก็ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังจะตายพี่แกก็ออกมาตกปลาตามปกติฮันนิบาลก็มานั่งรออยู่บนชายฝั่งพี่อ้วนพอเห็นหน้าฮันนิบาลพี่แกก็เข้าไปหาเรื่องทันทีแต่ก็โดนฮันนิบาลฟันท้องไปหนึ่งแผลตามด้วยฟันแขนและก็ฟันหลังพี่อ้วนตอนนี้คือจะตายให้ได้ฮันนิบาลก็รูปที่เขาวาดให้พี่อ้วนดูในรูปเนี่ยมันมีแต่หัวนะครับพี่อ้วนก็คงพูดในใจว่าชิบหายแล้วกูจากนั้นฮันนิบาลก็จบชีวิตของพี่อ้วนด้วยการตัดคอคือฆ่าเสร็จยังขโมยปลาเข้าไปกินอีกด้วยตำรวจก็มาพบศพของพี่อ้วนอย่างไวเลยนะครับสารวัตรโพพิลพี่แกเนี่ยก็ได้กลิ่นแปลกๆออกมาจากศพซึ่งไอ้กลิ่นนี้มันก็คือน้ำมันที่เอาไว้ทาดาบซามูไรคุณป้าก็รู้ว่าหลานชายเพิ่งไปฆ่าคนมาคุณป้าก็เลยสั่งให้รีบไปล้างมือซะถ้าเกิดตำรวจมาได้กลิ่นจะซวยเอาจากนั้นไม่นานสารวัตรก็มาถึงที่บ้านตำรวจก็สงสัยฮันนิบาลมากเพราะว่าเมื่อตอนเช้าฮันนิบาลกับพ่อค้าเพิ่งมีเรื่องกันไปที่ตลาดฮันนิบาลก็เลยถูกนำตัวไปสอบสวนโดยใช้เครื่องจับเท็จแต่ด้วยความที่ฮันนิบาลเนี่ยเป็นคนเงียบๆนะครับเงียบกว่าคนปกติมากเข้าขั้นโรคจิตเลยทีเดียวเครื่องจับเท็จก็เลยไม่มีผลแต่สารวัตรก็ยังไม่เชื่อเพราะว่าดูจากหลักฐานหลายๆอย่างแล้วฮันนิบาลนี่แหละคือคนร้ายแต่สักพักก็มีคนเอาหัวของพี่อ้วนเนี่ยไปวางไว้ด้านนอกตำรวจก็เลยต้องเลิกสงสัยฮันนิบาลซึ่งคนที่เอาหัวของพี่อ้วนไปไว้ตรงนั้นก็คือคุณป้านั่นเองฮันนิบาลได้รับทุนการศึกษาให้ไปฝึกงานที่โรงเรียนแพทย์ในปารีสนะครับบวกกับในตอนนั้นคุณป้าก็กำลังประสบปัญหาด้านการเงินเธอจึงขายบ้านหลังนี้ทิ้งและไปอยู่ปารีสกับฮันนิบาลงานที่ฮันนิบาลไปฝึกเนี่ยก็คือการเตรียมศพนะครับเพราะอย่างนั้นวันๆฮันนิบาลเนี่ยก็เลยได้อยู่แต่กับศพในทุกครั้งที่ฮันนิบาลชำแหละศพเขาก็จะจดบันทึกเอาไว้ด้วยว่าอวัยวะส่วนนี้มันอยู่ตรงไหนส่วนเวลานอนนั้นเขาก็ยังฝันร้ายถึงน้องสาวอยู่เหมือนเดิมถึงเวลามันจะผ่านไปนานแล้วฮันนิบาลก็ยังคงตามหาทหารพวกนั้นที่มันฆ่าน้องสาวของเขาแต่ปัญหาก็คือฮันนิบาลเนี่ยจำได้แค่หน้าของพวกมันเขาจำชื่อของพวกมันไม่ได้ แต่คุณป้าก็ยังคอยเตือนอยู่เสมอว่าเรื่องในตอนนั้นมันเป็นแค่อดีตให้ลืมมันไปซะในกลางดึกคืนหนึ่งที่ฮันนิบาลกำลังจะไปรับศพของนักโทษเขาก็เหลือบไปเห็นยาตัวหนึ่งที่ตำรวจเอาไว้ใช้กับนักโทษนะครับคือมันเป็นยาที่ใช้แล้วนักโทษเนี่ยจะเกิดอาการเมาพอเมาแล้วมันก็จะจำเรื่องราวเก่าๆได้และยอมสารภาพความผิดออกมาฮันนิบาลเห็นแบบนั้นก็ยิ้มสิครับเพราะว่าเขาจะเอาไปใช้และกลับไปจำชื่อทหารเลวพวกนั้นที่มันฆ่าน้องสาวของเขาภายในห้องของฮันนิบาลเนี่ยมันจะมีรูปของพวกทหารเลวด้วยนะครับฮันนิบาลวาดรูปของพวกมันออกมาจากความทรงจำของเขาเองคือมึงต้องความจำดีขนาดไหนเนี่ยจากนั้นฮันนิบาลก็ใช้ยาที่เขาขโมยมากับตัวเองพอยาเริ่มออกฤทธิ์ฮันนิบาลก็เริ่มเห็นภาพในตอนเด็กอีกครั้งเห็นภาพตอนที่พวกมันกำลังจะฆ่าน้องสาวของเขาเห็นแม้กระทั่งตอนที่พวกมันกำลังกินเนื้อของเธอและหนังจะให้เราเห็นว่าฮันนิบาลสามารถหนีออกมาได้ยังไงคือตอนนั้นเนี่ยมันมีเครื่องบินมาปล่อยระเบิดนะครับฮันนิบาลก็เลยใช้จังหวะนั้นหนีออกมาแต่พวกทหารเนี่ยก่อนที่มันจะหนีพวกมันได้ทิ้งป้ายชื่อเอาไว้ด้วยพอยาหมดฤทธิ์ฮันนิบาลก็รู้แล้วว่าเขาจะรู้ชื่อของพวกมันได้ยังไงฮันนิบาลไม่รอช้าขึ้นรถไฟเดินทางกลับบ้านเก่าทันทีแต่พอทหารที่นั่นได้ดูพาสปอร์ตของเขาแล้วทหารก็จำได้ทันทีว่านี่คือฮันนิบาลที่เคยหนีไปเมื่อหลายปีก่อนจากนั้นพี่แกก็โทรไปแจ้งหัวหน้าใหญ่ซึ่งไอ้หัวหน้าเนี่ยก็คือหนึ่งในทหารที่กินน้องสาวของฮันนิบาลนะครับส่วนฮันนิบาลนั้นก็เดินทางกลับไปถึงบ้านเก่าเรียบร้อยและก็ได้เจอกับป้ายชื่อที่เขาตามหาไอ้หัวหน้าทหารเนี่ยมันก็แอบตามฮันนิบาลมาด้วยแต่สุดท้ายก็โดนฮันนิบาลเล่นงานจนได้ฮันนิบาลก็จับมันมัดเอาไว้กับต้นไม้และก็ถามมันว่าทหารเลวพวกนั้นพวกมันอยู่ที่ไหนทหารคนนี้มันก็ยอมบอกหมดเลยนะครับว่าเพื่อนของมันอยู่ที่ไหนบ้างจากนั้นฮันนิบาลก็ฆ่ามันทิ้งโดยการให้ม้าดึงเชือกที่รัดคออยู่จนคอของมันขาดและก็ปิดท้ายด้วยการนั่งกินศพของมันชิวๆจากนั้นไม่นานตำรวจก็มาเจอศพคือศพเนี่ยมันเหลือแค่หัวนะครับไม่รู้ว่าตัวอยู่ไหน พอฮันนิบาลกลับไปถึงห้องก็ไปเจอคุณป้าที่รออยู่ซึ่งเธอก็รู้ว่าหลานชายเพิ่งไปฆ่าคนมาฮันนิบาลก็บอกว่าผมรู้แล้วผมรู้ชื่อของพวกมันแล้วและผมจะไปตามล่าพวกมันทหารเลวอีกคนนึงเนี่ยตอนนี้มันเปิดร้านอาหารอยู่ในฝรั่งเศสนะครับป้ากับหลานก็เลยไปแอบดูด้วยกันทหารเลวคนนี้มันมีลูกแล้วฮันนิบาลก็เลยแอบเอาป้ายชื่อใส่กระเป๋าลูกของมันเอาไว้และที่ข้อมือของลูกมันก็มีกำไลของน้องสาวพระเอกอยู่ด้วยจากนั้นไม่นานทหารเลวคนนี้มันก็ไปเห็นป้ายชื่อตัวเองมันก็งงสิครับว่ามาได้ยังไง มันก็เลยเอาเรื่องนี้ไปบอกเพื่อนๆทหารเลวของมันว่าไอเด็กที่ชื่อฮันนิบาลเนี่ยมันยังไม่ตายและมันกำลังตามมาแก้แค้นพวกเราทีละคนหัวหน้าของพวกมันเนี่ยก็เลยสั่งให้ลูกน้องไปฆ่าฮันนิบาลทิ้งซะพอมันได้คำสั่งมันก็เริ่มสะกดรอยตามฮันนิบาลทันทีแถมยังสะกดรอยตามคุณป้าด้วยนะครับในคืนหนึ่งที่ฮันนิบาลกำลังทำงานอยู่ไอทหารเลวคนหนึ่งมันก็แอบเข้าไปเพื่อหวังจะฆ่าฮันนิบาลแต่สุดท้ายฮันนิบาลก็ไหวตัวทันทหารเลวคนนี้ก็เลยถูกเล่นงานแทนฮันนิบาลก็ถามมันเหมือนเหยื่อคนก่อนหน้านะครับว่าเพื่อนๆของแกเนี่ยอยู่ที่ไหนพอได้คำตอบแล้วฮันนิบาลก็ฆ่ามันทิ้งซะจากนั้นฮันนิบาลก็กลับไปหาคุณป้าคุณป้าก็พยายามห้ามนะครับว่าพอเถอะอย่าฆ่าใครอีกเลยจากนั้นเธอก็จูบฮันนิบาลแต่เธอก็ถามฮันนิบาลต่อว่าตกลงจะเลิกฆ่าคนไหมฮันนิบาลก็ตอบกลับไปว่าไม่ผมจะล้างแค้นให้น้องสาวผมโถเอ้ยฮันนิบาลมึงนี่โง่จริงๆพลาดได้ไงวะเนี่ยและเหยื่อรายต่อไปก็คือหัวหน้าของพวกทหารเลวฮันนิบาลก็แอบเข้าไปในบ้านของมันตอนที่มันกำลังอาบน้ำอยู่แต่ด้วยความที่ลูกน้องของมันเยอะมากฮันนิบาลเนี่ยก็เลยพลาดแต่ว่าก่อนที่ฮันนิบาลจะแอบเข้ามาในบ้านของมันพี่แกได้วางระเบิดเอาไว้ด้วยและระเบิดมันก็ระเบิดพอดีนะครับฮันนิบาลก็เลยใช้ช่วงชุลมุนเนี่ยหนีออกมาไอหัวหน้าทหารเลวเนี่ยมันก็แค้นสิครับพวกมันก็เลยไปจับคุณป้ามาเป็นตัวประกันและก็บอกฮันนิบาลว่าถ้าอยากได้ป้าคืนก็ให้มาตามที่อยู่ที่มันบอกฮันนิบาลก็เตรียมอาวุธรอเลยนะครับงานนี้มีนองเลือดแน่นอนแต่ก่อนจะไปช่วยคุณป้าก็แวะไปฆ่าทหารเลวอีกคนนึงก่อนทหารคนนี้ก็คือคนที่เป็นเจ้าของร้านอาหารนะครับจากนั้นฮันนิบาลก็ตามไปช่วยคุณป้าที่ถูกจับไว้ในเรือแต่ไอหัวหน้าเนี่ยมันก็ไหวตัวทันและยิงใส่กลางหลังของฮันนิบาลไปนัดหนึ่งคือมันก็คิดว่าโดนยิงกลางหลังขนาดนี้ยังไงยังไงก็พิการนะครับมันก็เลยไปลวนลามคุณป้าต่อแต่ที่ไหนได้ฮันนิบาลเนี่ยแอบเอามีดเหน็บไว้ด้านหลังกระสุนเนี่ยก็เลยโดนมีดแทนฮันนิบาลก็เลยใช้มีดตัดไปที่เอ็นข้อเท้าของมันคราวนี้เกมพลิกนะครับมันก็เลยกลายเป็นคนพิการแทนคุณป้าก็พยายามห้ามนะครับว่าอย่าฆ่ามันเลยแต่ฮันนิบาลก็ไม่ยอมไอ้หัวหน้ามันก็เลยพูดขึ้นมาว่าแกแค้นฉันเหรอที่พวกฉันกินน้องสาวของแกแต่แกอย่าลืมสิว่าแกก็กินด้วยอ้าวสรุปว่าพระเอกก็กินน้องสาวของตัวเองด้วยฮันนิบาลถึงกับน้ำตาไหลออกมาเลยนะครับคงเพราะรู้สึกผิดและด้วยความโมโหนี่เองฮันนิบาลก็ก้มลงไปกัดแก้มของมันกัดแล้วดึงออกมาแบบสดๆเลยนะครับแก้มทั้งสองข้างเลยส่วนคุณป้าก็ปลอดภัยแล้วขึ้นฝั่งเรียบร้อยแต่จู่ๆเรือก็เกิดการระเบิดขึ้นตำรวจและคนอื่นๆก็คิดว่าฮันนิบาลคงตายไปแล้วแต่ที่จริงมันเป็นแค่การสร้างเรื่องฮันนิบาลยังไม่ตายจากนั้นฮันนิบาลก็เดินทางไปฆ่าทหารเลวคนสุดท้ายที่เหลืออยู่และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผมเป็นยังไงกันบ้างสนุกกันไหมเอ่ยหนังเรื่องนี้มีทั้งหมด2ภาคนะครับเรื่องราวในภาคต่อไปจะเป็นยังไงรอติดตามชมนะครับผมโอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบขอบคุณมากๆครับ